น้ำผลไม้ปั่น ต้องมีน้ำตาลจักหน่อยแต่ละมื้อ น้ำตาลสักหน่อย บางคนถามมาดามมา มึงตั้งกล้องหยัง กูก็ตั้งกล้องกูนั่นละเนาะ ก็ตั้งกล้องหยัง กูก็ตั้งกล้องมือถือแหละเนาะ เออ ถามมา ให้กูถามมึงแหน่ มึงตั้งกล้องหยัง อ้าว กูบ่ได้ตั้งกล้อง 305 คือซุมสูดอกเด้อ เออ ตั้งกล้อง 305 เวลาดื่มน้ำนะ สังเกตนะ ลิปสติกมันจะอยู่แก้วนะจ๊ะ ข้างนอกแก้วเด้ บ่แม่นในแก้วเด้ เห็นบ่ เห็นบ่ ตั้งกล้องอะ เบิ่งสังเกตเด้อ ลิปสติกจั่งซี้ มีบ่ บ่มี ที่จริงแล้วเฮ็ดจั่งซี้มันสิ ตั้งกล้อง 305 เห็นบ่ มันสิมี ลิปสติกมันบ่มี เอ้า ซุมเจ้าคือเฮ็ดคือสันเบิ่ง ถ้าเจ้าใส่แอปหลายกะดอกกะเดี้ยเนี่ย ย้านเฮ็ดจั่งซี้นะ โอ้ย ลิปสติกเทะเลอเทะเลอ เห็นบ่ สันตั้งกล้องสัน เอ้า ซุมเจ้าลองตั้งกล้องแล้วเฮ็ดเบิ่ง เออ เขาเฮ็ดแอปเด้อ เขาเวลากินน้ำแล้วอย่าลืมเด้อ พู้นเด้อ ลิปสติกอยู่ทางนอกมือพู้นเด้อ เออ อันนั้นว่าแต่เขา กูถามมึงแน่ มึงตั้งกล้องหยัง กูตั้งกล้องกูนี่ล่ะเนาะ กล้องมือถือกูนี่ล่ะ เห็นบ่ บัดนี้นะ คนที่จะได้ส่งผลงานเนี่ย มาดามจะส่งผลงานแล้วนะ อีกวันสองวันเนี่ย เอาล้างคอจักหน่อยก่อน มันต้องเอาน้ำมาไว้ใกล้ๆ หาคอมันแห้ง เออ คนที่จะได้ส่งผลงาน เอาละเด้อ ลีลาวดีก่อนเด้อ ลีลาวดี น้องจำได้บ่ จำดีๆ นะ คนที่จะได้ส่งผลงาน วันที่ 15 หนึ่ง เอาหัวหน้ามันก่อน หนึ่ง เอาหนึ่งป๋าเต๋านะ เออ เดี๋ยวเมื่อก่อนเอิ้นบักเต๋าเด้สู บัดนี้เอิ้นมันเป็นป๋าเต๋าเด้อ เพราะว่ามันพาซุมสูขึ้นเข้าทีมย้อนป๋าเต๋าเด้ เออ หนึ่งป๋าเต๋านะ สอง เมียมัน เออ เมียมัน คันมันบ่มันแล้วมันบ่มีลูกดอก เออ ลืมชื่อมันแล้วล่ะ เออ สามเมียมัน สี่อัน อิหยังวะ เออ เมียโชคเด้อ เมียโชคนั่นน่ะ เออ บ่ค่อยได้เอิ้นน่ะ เอิ้นเมียโชคไปโลด เออ สี่ บักแอปเปิ้ลน่ะ บักอีเปิ้ล บักอีเปิ้ล บักอีระเบิดเนี่ย แอปเปิ้ล มือถือแอปเปิ้ลระเบิดเด้อ เออ แอปเปิ้ล แบน เจ๊แบนเด้อสู สูได้งานย้อนเจ๊แบนเด้อสู เออ แต่ก่อนเอิ้นอีแบนเด้อสู เดี๋ยวนี้มันเอิ้นมันเป็นเจ๊เด้ มันได้งานนำมันเด้น่ะ เออ เจ๊แบน ป๋าเต๋าเนี่ยนะ ดึงพวกสูเข้างานเด้เนี่ย ทีมสองน่ะ ก็คือเข้าได้อยู่ แต่มันไม่ได้สามารถตั้งกลุ่มได้ หมายความว่ามันทำคะแนนดี เออ เข้าใจบ่ แล้วก็ เออ เออ <laughs> เอิกเขาเลอเอิก เอาเอิกเขาเลอเอิกเนี่ย เพิ่นชื่อเอิกเนาะ เออ เอิกเลอเอิก อันเมียเพิ่น เมียเพิ่น เลียขานั่นน่ะ เออ เลียขา เออ <laughs> แล้วก็แม่น้องแฟม แม่บักแฟมเด้อ อย่าลืมเด้อ แม่บักแฟมเลย เออ เดี๋ยวนี้อีกวันสองวันเนี่ย มาดามจะส่งผลงานแล้วนะ แล้วก็แม่หยังวะ เออ เออ แม่หยัง แม่หยังก็ละ เออ แม่ที เอ้ย สวย เอาไข่ ขอไข่ ขอไข่นี่ก็จะได้ส่งงานนะ เอาเลยเมียโอเล่ก็แล้วกันนะ เออ เมียโอเล่ มีเมียโอเล่นำ แล้วก็มีแฟนของน้องเนย 11 คน ที่จะได้ส่งผลงานวันที่ 15 นี้นะ เข้าใจบ่ 11 คน แล้วคือคนที่ 12 เนี่ยก็คือว่า เออ มันไปเที่ยวอยู่ มันไปเที่ยว มันอ่อน มันฮอน <laughs> มันอ่อน มันฮอน คล้ายๆ น้องออน น้องออน เออ น้องออนเพิ่นไปเที่ยวอยู่ บ่ทันได้กลับ เออ แล้วก็เดี๋ยวมาดามต้องดูเมื่อวันนี้กับพรุ่งนี้ก่อนนะ มันจะเหลืออีกคนนึงอะ ก็คือ อ๋อน อ๋อน น้องอ๋อน น้องอัน เออ 13 คน สอง 13 คน แล้วก็มันยังบ่แน่ดอก เพราะว่ามันจากนี่ไปถึงวันที่ 4 ถึง 15 แต่ที่มาดามที่จะดูก็คือจะต้องนับพรุ่งนี้อีกคนหนึ่ง เออ อีกคนหนึ่งนับพรุ่งนี้ เพราะวันนี้ก็ดูกราฟก่อนให้มันครบ 3 วันก่อน แล้วก็จะมานับอีกทีหนึ่ง อย่าลืมนะ ป๋าเต๋าเด้อสู เออ เมียมัน เมียโชค ไอ้เปิ้ล เจ๊แบน เคลอเอิก เมียมัน <laughs> เมียมัน เมียเคลอเอิก เรียกค้าล่ะ เออ เอาสันหยอกซื่อๆ เด้ เออ เอาผู้อื่นสันหยอกบ่ได้ เพราะฉะนั้นสองผัวเมียนี่สันหยอกได้อยู่ เออ หั่นละ แล้วก็อย่าลืมนะ แม่แฟ้ม แม่โอลี่ สันจำชื่อมันบ่ได้ดอก แม่หยังก็แล้วแต่ เออ แม่น้องเฟิร์น จำได้แล้วบัดเนี้ย ไข่ ไข่ แล้วก็ 10 คนแล้วเด้ บัดนี้ก็น้องอ๋อน 11 น้องอ๋อน 11 แล้วก็อิหยังอะ แฟนน้องเนย 12 อีก 13 คนนี่มาดามรออยู่ มาดามรอนับพรุ่งนี้ก่อน เพราะว่าวันนี้กราฟไม่ค่อยสวย เออ ยังไม่ค่อยนับนะ เออ นั่นแหละ 13 คน เพราะฉะนั้นแล้ว คนที่เหลือต่อไปนี่ก็คือกราฟสูงต่ำยังส่งงานไม่ได้ แต่ว่าจะส่งงานได้ก็สิ้นเดือนนะ เออ คือเดือนหนึ่งเนี่ย เดือนหนึ่งมี 30 วันใช่ไหม คือเดือนหนึ่งเนี่ย มาดามจะส่งวันที่ 15 ทุกวันที่ 15 กับสิ้นเดือน ก็คืองานที่จะส่งอีกวันสองวันเนี่ย มันมีแค่นี้เองที่สามารถส่งได้ คือนอกนั้นอะ สไลเดอร์ เข้าใจไหม คำว่าสไลเดอร์ขึ้นแล้วก็สไลเดอร์ลง แม่นบ่ เข้าใจบ่ มันส่งผลงานยังไม่ได้ คือเมื่อก่อนนะ โอเคไหม โอเคได้ ตามขั้นบันดงบันไดนะ ได้หมดแล้ว เออ ได้หมด แต่ทีนี้มันเราเป็นพนักงานประจำแล้ว เดือนนี้ คือที่ผ่านมาเดือนกุมภาน่ะ อะไรก็ได้ อนุโลม อนุโลม แต่เดือนนี้มันเป็นเดือนที่ทุกคนสตาร์ทงานแล้ว เออ สตาร์ทงานแล้วก็พยายามทำกราฟดีๆ คนทำกราฟไม่ดีก็คือต้องไปนับสิ้นเดือน ก็คือจะได้ทีหลังเขา เออ ถามว่าได้นะ มันได้อยู่ แต่ได้ทีหลังเขาก็คือให้คนที่เขาเก่งเนี่ย เข้ารอบไปก่อน มือสองมือเนี่ย คือเขาเก่ง เขาเก่งนะ เขาเก่งสม่ำเสมอนะ เขาเก่งทุกวัน อย่างเก่งคือป๋าเต๋าเนี่ย อันนี้คือเก่งทุกวัน เก่งคือเจ๊แบนเนี่ยเก่งทุกวัน เก่งเหมือนน้องอ๋อน เก่งทุกวัน แล้วก็เคลอเอิกนะ เออ อะไรก็เก่ง อย่างเลียขานี่ก็มีขึ้นมีลง แต่อันนี้คือขึ้นลงเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่ามัวไปช่วยงาน มัวไปสอนเลคงเลขา ก็คืออนุโลม เขาสิว่าฉันยอแต่เลขาเนี่ย ฉันบ่ได้ยอเด้ ฉันเป็นคนตรงไปตรงมา คือเลขานี่ก็ขึ้นขึ้นลงลง เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือเขาไปช่วยคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นน่ะ เออ ทั้งอาทิตย์น่ะ เออ มันของเขาบ่งามดอก แต่ว่าหน้าที่ของเขาก็บ่เป็นหยัง แต่อย่างเราเนี่ย เราไม่ได้ไปทำอะไร มีแค่ทำอย่างเดียว <coughs> แล้วทีนี้ก็มันมีคน ทำคะแนนดีอย่างแม่แฟมนี่เขาก็ ที่จริงแล้วเนี่ย ฉันยังไม่ได้ส่งงานง่ายนะฉันกะว่าจะไปส่งสิ้นเดือนนะแต่ทีนี้ ฉันเห็นใจป๋าเต๋าป๋าเต๋าเขาปั่นงานมาตลอดกับเจเบนเนี่ยเขาปั่นงานมาตลอดกับ นางแอปเปิลเนี่ยนะนางมือถือระเบิดนะสู มันเบิงมาราธอนมันเบิงจนมือถือมันระเบิดนะเอานางไม่ระเบิดเถิดเทิงนะ มันมาราธอนจนมามือถือมันระเบิด แล้วเมียโศกมันเบิงอยู่แต่ว่ามือถือมันบ่สะดวกอำนวยความสะดวก แต่ก็คือ เมียโชค เมียโชคนี่จะได้ถอยมือถือให้เมียโชคนะ แล้วอย่าง ป๋าเต๋าเนี่ย เพิ่นเฮ็ดงานมาตั้งแต่วันแรก เป๊ะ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 เลยไม่มีขึ้นไม่มีลงยอดกราฟไม่มีขึ้นไม่มีลง สตาร์ทเนี่ย มาดามต้องเคลมมือถือให้ป๋าเต๋า กับ เมียโชค แล้วก็ มันมีอีกคนนึงแหละ แต่มาดามจำชื่อไม่ได้หรอก ช่างมัน แล้วก็ จะต้องเคลม นี่แหละ โทรศัพท์ให้ ยายระเบิดเถิดเทิงเนี่ยนะ แอปเปิลเนี่ยแหละยายมาราธอนเนี่ยนะ แล้วก็คืออันนี้มันเป็นพนักงานเก่า แล้วเขาเป็นFC เก่าไอ้ที่จะได้เคลมมือถือก่อนเนี่ย เป็น FC มาดำมาก่อน ตั้งแต่ หลายปีมาแล้วเด้อตั้งแต่เฟซนะเฟซหลายปีมาแล้วแต่ก็ตามกดไลค์กดแชร์ให้มาดามมาโดยตลอด คือว่าจะเคลมก่อน สมมติว่าคนทีหลังนี่ก็คือมาดามเนี่ยยังไม่ได้ส่งทีมนะ ยังเคลมยังไม่ได้แต่เคลมระยะยาวนะจะเคลมระยะยาวนะได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้ คือคนที่จะเคลมตอนนี้ก็คือต้องเป็น FC มาตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ใช่ปีนี้ คือคนที่ปีที่แล้วเป็น FC มาก่อนเนี่ยคือจะเคลมให้ แต่คนที่เป็น FC ปีนี้คือเคลมเดี๋ยวแต่ต้องให้รอส่งผลงานก่อน เอาไว้เคลมระยะยาวไว้เคลมระยะยาว ให้คนเก่าเขาไปก่อน เพราะคนเก่านี่เขาดูจนมือถือมันระเบิดเถิดเทิง มันดูมาราธอนแค่ไหนมันดูอะ มันดูตั้ง30 ชั่วโมงนู่นแต่ละวันแต่ละคืนมันไม่หลับไม่นอน มันดูจนมือถือมันพัง ดูขนาดถอยมือไอแพดให้มันใหม่ๆนะมันยังไม่พอใจมันไปปั่นมือถือ จนระเบิดคิดแล้วมันลงทุนมันไปซื้อเองนะ มันไปซื้อมือถือเองถอยเอง อย่างป๋าเตานี่ก็เหมือนกัน เมียเพิ่นน่ะ ซื้อมือถือเอง ซื้อมือถือเองเพื่อที่จะมาปั่นงาน แล้วก็คือจะเคลมให้ แล้วก็มือถือเพิ่นปั่นงาน มันแบตไม่ดีมันร้อน ก็คือเป็นพนักงานเก่า เป็นพนักงานเก่า ก็จะเคลมให้คนเก่าก่อน แต่คนใหม่นี่ก็คือรอตามคิวตามลำดับ แต่ว่าให้เก็บบิลไว้ ไม่ได้เสียหายหรอก ดีกว่าเคลมไม่ได้นะ คนที่ซื้อมาแล้วแจ้งภายในไม่เกิน 3 วันนะจ๊ะ ถ้าซื้อ เพราะว่ามาดามต้องการดูวันที่ที่ซื้อ มันจะได้เขียนล็อกลงให้ แต่ถ้าว่าจำบ่ได้แล้ว มือถือกูซื้อแล้ว กูซื้อเมื่อวานนี่แหละ แต่มันเหี่ยแล้ว อิหยังก็เหี่ยเบิดแล้ว โอ้ย กูขี้เดียดเด้ แม่ใหญ่มือถือระเบิดเถิดเทิงน่ะ ไปซื้อมือถือก็ไม่ถ่ายรูป ไปซื้อมือถือก็บ่เอาบิลนำเขา แต่ว่าซื้อมื้อใดบ่ยากดอกเด้อ มาดามสิบอก ถ้ามีโอกาสแล้วเขาจำหน้าเราได้นะ ไปบอกว่าเป็น FC มาดามซื้อมือถือไปเมื่อวานเมื่อวันก่อน ให้เขาไปเขียนบิลย้อนหลังให้ได้ ภายในไม่เกินอาทิตย์เนี่ย บอกที่ร้านนะ เพื่อว่าต้องมาเคลมกับมาดาม แล้วมันเสียกบ่รู้เรื่องนะ เสียกฟ้าวหลายโพด แต่ก็บ่ยากดอก คันสิเคลมได้ มาดามต้องการบิล เข้าใจไหม ต้องการบิล ต้องการวันที่ ถ้าซื้อมาวันสองวันเนี่ย ถ้ามีเวลานะ ก็ไปให้ร้านออกบิลให้ว่าเป็น FC มาดาม ต้องการบิลมาเคลมมือถือคืน เข้าใจบ่ คันเบิ่งแล้วนั่น ไปรีบไปแก้ไข อย่าให้มันเนิ่นนาน เอามาดามต้องการบิลโทรศัพท์ เพื่อจะเก็บไว้เคลมเป็นเดือน บ่แม่นว่า โอ้ย กูเหี่ยแล้ว ถ้าไม่มีบิลนี่มันเหี่ยแล้วเหี่ยเลยนะ เหี่ยแล้วเหี่ยเลยนะ เพราะว่ามาดามนั่นเคยเกิด FC มาดามเนี่ย 10 คน กูไปซื้อมือถือแล้ว โห มันปลิวไปไส กูใส่ถุงส่งเนี่ย หายไปเบิด ออกจากร้านมาปุ๊บ ถ่ายก่อนเด้อบิลนะ ถ่ายเลย ซื้อมือถือถ่ายเลย ถ้ามันหายไปแล้ว อย่างน้อยมันยังอยู่ในมือถือ วันที่ วันเดือนปี เข้าใจไหม เพราะว่าให้ความสำคัญกับตัวเอง ให้ความสนใจกับตัวเอง ให้ความสนใจกับงาน ให้ความสนใจกับมาดามบ้าง มาดามนี่บอกจนเมื่อยแอเลดแอเลดแล้ว ให้ทำให้ตัวเองน่ะ แล้วมันจะได้ฉลาดขึ้น เข้าใจไหม ถ้ามาดามบ่เว้าจ่มจวดๆๆๆ นั่นสิบ่ฉลาดดอก อันนั้นกูก็ซ่าง อันนี้กูก็ซ่าง อันนั้นกูก็แล้วแต่ อันนี้กูก็แล้วแต่ ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ คันเฮามื้อหนึ่งเฮาไปเฮ็ดงานแบบมีวินัยนะ ถ้าเราไปได้ไปทำงานแบบคนที่มีวินัยนะ เราจะไม่มีวินัยในตัวเรา แล้วเราจะไม่มีวินัยในการทำงาน เพราะการที่มาผ่านมาดามเนี่ย การมีวินัย การมีกฎเกณฑ์ การมีอะไรยังไง มันจะคนเราในอนาคตมันไม่แน่นอน อนาคตมันไม่ได้อยู่แค่วันนี้ เพราะว่าวันจากที่มีประสบการณ์จากมาดามเยอะแยะเยอะแยะไปแล้วนะอย่าคิดว่าอันนั้นก็แล้วแต่อันนี้ก็ได้ อันนั้นก็ได้เนี่ย ต้องคิดด้วย ทุกอย่างอ่ะ ยิ่งฉลาดยิ่งดี เข้าใจไหมเก็บหลักฐานไว้บ้าง เออ ขั้นว่าออกบัตรประจำตัวให้แล้วเนี่ยบ่ดูแลนั่นเกิดผ่านด่านปุ๊บดูหมายเลขบัตรประจำตัวดูบัตรประจำตัวเนี่ยบ่มีให้เขานั่นเห็นบ่ไปไสก็ยากนะทุกอย่างแล้วนะเก็บบิลไว้แน่เออ อย่าให้เว้าหลายเถอะเออคันว่าเว้าเรื่องลูกนั่นได้หลายกว่าหมู่ <laughs> คันเว้าเรื่องบิลมือถือเครื่องเดียวน่ะรักษาบิลก็บ่ได้ฮอดบ่ได้ฮอดบิลเออฟ้าวโพด <laughs> เออบัดนี้ มาดามจะจบส่ำนี้แล้วเด้อเออเฉพาะทีมต่อไปนี่ก็รอไปก่อนไม่ได้มันได้อยู่แล้ว แต่ว่าสีส่งก็ทุกอย่างต้องกราฟมันจะต้องสวยอย่างซี่นะมาดามถึงจะส่งให้นะแต่ละคน ถ้ากราฟไม่เป็นอย่างนี้นะมาดามยังส่งให้ไม่ได้นะเออ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าถามเถาะมาดามนะจักกูสิได้บ่จักกูสิผ่านเข้ารอบบ่จักมื้อใดกูได้บุถ้าไม่สังเกตของตัวเองขึ้นเป๊ะๆๆๆอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะไปฮอดสิ้นเดือนนั้นบ่ต้องถามมาดามดอกพอส่งมาดามมาให้มาดามเบิ่งมาดามก็เห็นอยู่แล้วแหล้วมันเป็นแบบใดนะเออ แต่ให้กำลังใจทุกคน สู้ไปด้วยกัน เออ อย่าท้ออย่าถอย <laughs> ถ้าบ่อยากถอยก็จอดมันไว้นะรถนะย่างเอาย่างเอา6 เดือนปีหนึ่งถูกแล้วจังฮอดเอาเว้าซุมื้อเด้เว้าให้คิดเว้าให้กระตือรือร้นเว้าให้พิจารณาเจ้าของเว้าให้ปรับปรุงเจ้าของ พูดเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิง เออ พูดแล้วก็แล้วเลยดอก เออบ่ต้องเก็บมาใส่ใจ อันเวลามันอันควรอันบ่ควรก็เดี๋ยวฉันจะตัดคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวฉันมันมีหลายอย่างที่มาดามจะต้องเคลียร์ลงอีก